สบายดีพี่น้องสบายดีเบ้อบัตุขทุกคน
ไปดีพี่น้องมันมาเก็บเห็ดค่ะพาพี่น้องมาเก็บเห็ดอีกเด้อพี่น้อง
เก็บเห็ดอีกแล้วพี่น้อง
เห็ดเห็ดพี่น้องพี่
ว้า
ฮักฮักก็มาเลยพี่น้องฮักก็เลาะเข้ามานี่ฮักก็เลาะเข้ามา
อีร้อย มวยเอ้ย อีร้อยมวยเอ้ย มากับน้องมวยพี่น้องเอ้ยบอกเขียวดูสิค่ะ เขียวดิดิ
นะฮักก็มาพี่น้องเลาะเข้ามากับเห็นโลด
เลาะเข้ามาก็เห็นโลดพี่น้องนี่ไง โพดโพพี่น้องเอ้ย อืมหมานหมานพี่น้องหมานหมานพี่น้องผู้
มานะพี่น้อง
ร้อยเขียวดูร้อย <laughs> ยังคากินนางมวยก็ดี อ่ะจับ
ฮักกับมาพี่น้องเอ้ยฮักก็เลาะเลาะเลาะเข้ามา
ฮักกะมาพี่น้องเอ้ย
มันมัน
มากะมาโลด อืม อืม หมดจอมาพี่น้องหมดจอมาขุดเอ้ยมาเก็บเห็ดนับกันพี่น้องเอ้ย
งานของชุดชุดนะ มาสวยพี่น้องเอ้ยวันเขาจะยังจงมาให้อยู่เด้
มาสวย อืม
สิเพนเลย
พอมาจะสิเพนเห็นบ่ลอย เฮ้ย นี่หันก็สิออกด้วย
มากินอาบเลยแหละบัดนี้
อ้าพี่น้อง
เอ้าเขาก็มาหาเห็ด
อ้าพี่น้องเอ้ย
เลาะเข้ามาแล้วก็เห็นโล
ลอดเข้ามาแล้วก็เห็นโลดสัน โอ้ อีล้อ สังเกตอ่ะโอ้
นั่น
ยสังเกตเห็นละดอกหนึ่ง
โอ้มันมัน
มานมานพี่น้อง มาเด้อควันเอ้ย อ้าอีล้อคือดอกใหญ่ที่ร้อย อ๋อดอกใหญ่หนึ่ง อืมมันหอมเนาะ หอมได้ ยังเห็นอยู่ ยังเห็นอยู่พี่น้อง มันนี่ยังเห็นอยู่ แค่นี้เขียนละ
สวัสดีตายหูไว้มันเจ็บอ่อนเลย
ฮะ
ให้ถ่ายรูปไว้อีกเก็บก่อนเนาะ ถ่ายยังถ่ายของตัวเองนะ
พี่น้องเห็นแล้วพี่น้อง ว้ายเห็นแล้ว เสียบให้แน่ เออน้ำ ว้ายน้อง ว้าย
นี่ดอก
เอาเก็บเก็บน้องกันเก็บน้องกัน มากับน้องเก๊ไอ้ร้อยนี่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 ติดแน่เตะ นี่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 เนี่ย เห็นบ่
นะบอทเลยมันยังหมดเก็บบ่
ยังยังยังเข้าไปทางในหรอก
มันกระตัวหัว
ออกในหัวพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเด็กเก็บมันเขาอยู่
เฮ้ยเด็กเก็บน้ำเขาเพิ่นวะ เก็บน้ำเขาอยู่เพิ่นวะ น้องมวย เมื่อวานนี่เพิ่นบ่ได้มาพี่น้องเอ้ย
ไอ้พวกเขาเจ้าพี่น้องเอ้ยเขาจะมาเนี่ยที่ว่าสิไปจ้อนชิมแลนด์
เออสิได้เจาะสินแดนคือว่าฮะเนี่ย นี่
มันมันจ้อนชิม
อีร้อยเอ้ยนี่นะนี่
ใส่เขาแล้วจ้อนชิมแลนด์ไหม
มันกระเจ็บปวดเลย
อืม นี่ เก๋เอ้ย อีร้อยเอ้ย
ออกลาบไปห้องไหน
อืม เห็นบ่ร้อย มื้อนี้นั่งมีบ่มามื้อนี้
เสียงคน
เปลี่ยนคน เปลี่ยนเป็นสาวหมวยแทน สาวหมวยมาแทนพี่น้องเอ๋ยเห็นบ่ต้อง พี่น้อง เห็นเห็ดบอกอีกแล้วพี่น้อง หักบ่ลายมื้อนี้เขาจะเหยียบไปเลย บ่ลายดอกพี่น้องเอ้ยสี่ห้าดอก ออกมาค่อยลายไปได้พี่น้อง พี่น้อง
ความมาไปเมื่อเมื่อเมื่อความเที่ยงไป
ตอนนี้สิเป็นลมเลย
ไป
เฮ็ดกันยังบ่ได้ ได้ได้หมู่เดียวเท่านี้ พี่น้องเอ้ย ได้บ่หลาย ทนแดดบ่ได้เลยเดี๋ยวนี้ แดดแห้งแดดบ่มีลมนี่ แรงที่ช้างเลยเออ นานปักตี
โอ้ยผมก็มาหาที่ท้องข้างนะ
อืม บ่มีกะไปห่มได้กะ จม นี่เสาะขยาอยู่ มันในห้อยเขาเจะเขียนพี่น้อง
มาดูพระอันนั้นเป็นอะไรมันคือบอก มาดูพระ
แต่ว่าเขาจะเอา
มาดูมีด
เสียงก็หลอน
โอ้ย
เสียงก็หลอนพี่น้อง
เดี๋ยวมันก็ใช่หรอกตาย ไม่หอม
จิกว่า มีอัน เห็ดปวกพี่น้องเอ้ย เฮ้ย โหดโพ ไปรอขึ้นเที่ยงปะ ที่ไหน ฮะ หาหม่องเขาเอา
เห็นห้อยเขาเอาอีกบ่
พี่น้อง เขาก็ได้บหลาย
หน้าน้ำบอลน้อยก็ห้อยเขาเอา
ไปไปเบิ่งข้างนะเจ้าว่าออกลายไปจากข้างนะ
อืม
นี่แต่ห้อยเขาจะเอาพี่น้องเอ้ย เขาก็สิได้ประมาณนี้น้ำไม้เขาก็เอา น้ำไม้เขาก็เอาพี่น้อง
เบิ่งนุ่งหน่อยแล้วเตะไปด้วย
หึ
นั่นมัน เลาะตัว ลงมัน
ไป
พูดเล่น
ยังสิเลาะไปอยู่จ้ะ
อะไรนะมันพุดนะ
ยังโคตรอยู่บ่ ไปพี่น้องตอนนี้ผมกำลัง สมเสียม
โอ้พันพันพันขี่ความขี่เสน่ห์ออกก่อน
เพิ่น เพิ่นว่าว่าความคิดสแนงเพิ่นว่า
อืม
ป๊า
ช่วยขี่เสน่ห์มาสวยพันออก
เตรียม เตรียมไร เตรียมมันจะไปขุดอันเฮ็ดปวก
อืมอ่ะ
ไป
นี่
ได้อยู่ เนี่ย โอ้ แม่น้ององุ่น เพิ่นได้เฮ็ดผึ่งดอกหนึ่งแม่น้ององุ่นนะ เบิ่งสภาพตอนนี้เมื่อยหลาย
เมื่อยขนาดเลย เฮ็ดนาง
อ่าพี่น้องมีหอดเฮ็ดเฮ็ดผึ่ง คุณ
เฮ็ดนางเฮ็ดนาง
ห่อยังหาขี้ตก
ที่ตุ๊ก
โอ้ยคือบ่ใส่ถุงยางอันอันเจ๊นะ อ๋อเฮ็ดปวกนะ
เฮ้ยมวยหักกันหอย
ตอนนี้เอาหมดทุกอย่าง
ก็นี่ได้นะสิเป็นลมอันนั้นนะไม่จะหนังก็เห็นยังไม่จะหนัง
สเกนะ
เนาะบ่นางอะไร บอกว่าให้มายังมา
อืม
ไอ้เทียงเด้อ
เดี๋ยวพอแกงหน่อยมันแดงกับบ่ไปน้องถ่ายเที่ยง
เอาเฮ็ดเพาะบ่
มาเฮ็ดพอเฮ็ดปวก
บ่
ได้หลายได้พอแกงหน่อยพี่น้องนี่น้ององุ่น เฮ็ดผึ่งเพิ่นก็พอเฮ็ดผึ่งเพิ่นดีนะเฮ็ดผึ่งดอกบักใหญ่ดอกเดียว
ไปเอาในเส้นน่ะ
เฮ็ดปวกเพิ่น
เอาแต่แต่พุ่นบ่
สองคนน่ะน่ะ
อื
บ่น้ำมันน้อยนี่
ม
อืม
เอาแต่พุ่นแล้วเหรอ
อ้าวจุ่มนั่นคือว่าบ่ได้มีกระตา
อ๋อเฮาปากกระต่ายเขา
เออ กินได้ไหมน่ะ
เอาแต่แต่บิด กิน
กินเลย ไป
กินแล้วไป
เนาะ ตอนนี้ กำลังกลนตะพังหวย กำลังกลนตะพังหวยอีหลีพี่น้องเอ้ย อ่าดินบ่ได้สัก ดินเห็ดอ้าเถอะ ยาวเป็นกิโลเมตร
ใช่
อ่ะนี่ใช่ใช่
อืม
นี่เอามา ตีนมันกินเสียคือกันโอ้โหดอกคือว่าเขี่ยมันดิ
เขาพ่อเขาจะจังคุด
มันอยากขึ้นอยู่เลย
เบิ้ง เบิ้ง ฮะบุมี
เก็บปูเก็บ
เคาะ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 
ขอมึงติด
ให้
พี่น้อง ป้า ต้อง ป้า มึงในสังเกตคุดเอา น้องทรายคุดเอา เออพี่น้อง คอยคุดดิ
โอ้ ยเนาะ
คอยคุดคอยคุด
อยู่ไข่เด้
อ่ะอีต้อง ต้อง เอาไปก่อน
กิน
น้องพี่น้อง เนี่ยเธอบ่ได้ยัง
จะไปทางไหนกับช่องสาว้
โอ ยนะ
เด้อ บ่ลงที่เด้อกูไปนำหาอีเด้อ
เอ้ยมาดู พี่น้องพี่น้องพี่น้อง
บอก เดี๋ยวไปป้าเรา
อืมน้อง โอ้โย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 
เก็บเฮ็ดเก็บเฮ็ด เห็นบ่แก้ว นี่ นี่ที่ดี
เนี่ย ในสายสาวอัน
นะ
นั่นในคุม
นั่นชุบนี่ อันนี้นะ
เออ
เอาผ้าให้อัน
เบิดเลย
มาแล้ว
ที่หนัง นี่ก็พัดไปดู
นี่นะพันตัวนี้ออก
พัดน้ำคุณนะเอง
เนาะ เนาะ
เด้อ เนี่ย นี่นะพันตัวนั้นอะไรกันเนาะ โอ้มามามาไปพันเองที่ดึงพักเลย
ว้าว
อืม
มาแก้วมาเอา มามา
โอ้ยผ่านพันเขาก็บอกว่า
เอาเลยคือว่าค่ะ
อ้าวขนาดพันตุ้มตุ้มจ้ะ
ได้เอ้ย
เก็บเห็ดเด้อ เดี๋ยวนะกำลังพ่น
ติด
เก็บเห็ดเด้อ บ่เฮาต้องง่ายตั้งแต่ที่
อืมพี่น้องเอ้ย ทุกโพ
มันเก็บคนที่คุดเอาบทเสือเอาบทท้ายไป
อืม ใบตะกูลเลย การจัดการ
โอ้โค้งผัวขึ้นมาเลย
อืม ยังเนาะ
ตอนนี้ทางเอา
อืม
ฮะ
น่าโหโอ้โหจะทำนี่จัก มันชิดนี่ใช่แล้วมันออกชิดมาน้ำ
เหล็ก
อ้าว ใช้อะไรน้อยนะ บ่ฮู้
อ้าว
ไปนำกันนะบ้าน
เอามามี
เช็ดเช็ดพี่น้องเอ้ย
ท่านกับค่ะ
เอามา
มันอันนั้นเด้อเนาะมันหลอนเด้อ นี่
มามีดเลย
เอา
โอ้ยเดี๋ยวต่ำๆก็ได้เออ
ฮะ
นั่น
อันที่พันมันพัน ฮะ
พี่น้องเอ้ยตอนนี้ ไปพันจับมือนะ มันอันหลอนได้
มีก็ได้ ทางเพื่อ
เก็บเก็บมาไปบังไปบังดูนาน ต้อง ไปเขี่ยมันเก่าด้วย ตอนนี้กำลัง
เขียวตัว
ขุด ขุดหาทรัพย์สมบัติ บ่มีบ่นี่ เทียบพุ่นดิ ตบเบิ่งเด้อเนี่ยมองโนนๆหืม เสียมนะมันอันนั้นนะ อืมพี่น้อง โอ้ อ๋อนี่นี่ ขุดหาต้องขุดหาพี่น้องหลายๆเติบเลย
เม็ด
อืม
พี่น้องพี่น้อง อืม
อะไรใช่
นี่ก็พ้น ก็พ้น อืมเหยียบจนหมุนหมด
จนหมุน เกินไป
ก็พ้นพี่น้อง
บุตร
เขี่ยฮะ
งัดเชื่อมเราจะ บิดด้วย
เสียมไป เสียมในดองบ่เออเสียม
เชื่อไหมนั่น
ชื่อเอามา
มันอยู่เบิด
เห็นเยอะ พี่น้องเหยียบจนวันจนอันนั้นปุหมด
ฝนตกใส่นี่เนาะออก
บ่ทันขึ้นเลยครับ
เออ มันคือดินทรายมันทะเล
มันคือไง
อู้ พี่น้อง หมุนบ่แล้วซับบ่แล้วนี่อ่านี่
มันคือ
อ่าคุณหน่อย นี่วาง นี่ แค่นี้มันมีบ่นั่น
โอ้เบิดปวกแล้ว
หนึ่งคนละ
ขุดอะไรมันปวก
บ่ละ
กายเลย
อืม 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 เหาะหาพี่น้องเขาก็ได้ตื่มนะพี่น้องเอ้ย
เอา
น้องกระตา ขุดจนว่ามึงได้หักมันนี่
เอาของกูนะ
หักยาวขนาดเลย นี่ยังไม่ทันได้สุดได้นี่ ไปลุย มาตัวนี้เต็กในในในแคมทางได้นี่นะ อยู่ในแคมทางอันทางเข้ามานะ ได้เติบปะ พี่น้อง มาหอดเทียงเลย มาหอดหมอกินข้าวกินน้ำได้พี่น้องเอ้ย กินข้าวว้าเสียงผ่าดังพี่น้อง ฝนสิตกแล้ว ผ่าดังพี่น้องเอ้ย ไปก็เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ในเด้อพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่สบายดี